สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาต่อกับการลบนะคะ โดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ มันเป็นยังไงการมีการกระจาย ครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆได้มีการลบแบบการตั้งลบแบบธรรมดาไปแล้วเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ สามสิบ นะคะ ลบด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งหลักให้ตรงกันเนาะ สามอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ลบกับสี่ที่อยู่ในหลักหน่วย อ่ะ อันดับแรกเด็กๆต้องถามตัวเองว่า เลขบนลบเลขล่างได้หรือไม่ ก็คือ ศูนย์ลบสี่ได้หรือไม่ อ่ะ เด็กๆมีอยู่ศูนย์แล้วลบออกไปสี่ค่ะ อ่า ศูนย์มันไม่มีนะคะ คือมันไม่มีค่าเลย มันไม่สามารถลบสี่ได้ เพราะว่าศูนย์มันน้อยกว่าสี่ มันมีไม่พอนะคะ มันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเหมือนหนูมีเงินไม่พอ เวลาหนูมาโรงเรียนหนูมีเงินไม่พอ หนูก็ต้องไปยืมคนอื่นใช่ไหมคะ ศูนย์ก็เหมือนกัน ศูนย์หลักหน่วยตัวนี้ก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้าเขา ก็คือสามที่อยู่ในหลักสิบ อ่ะ ศูนย์ก็ต้องไปขอยืมสามมา อ่ะ คุณครูไปขอยืมก่อนนะคะ อ่ะ ยืมสามมา ขอยืมสามมาหนึ่งนะคะ หนึ่งกับศูนย์ได้เลขใหม่คือสิบนะคะ กลายเป็นสิบนะคะ ได้เลขใหม่คือสิบ สามในที่นี้นะคะ มีอยู่สามเนี่ย ถูกยืมไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เด็กๆอาจจะชูมาสามนิ้วก่อนนะคะ แล้วลบไปหนึ่งนิ้ว เหลือเท่าไหร่ลูก ลองชูมาสามนิ้วแล้วหักไปหนึ่งนิ้ว สามถูกยืมไปหนึ่งเหลือสองนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูในหลักหน่วยค่ะ สิบ หลักหน่วยกลายเป็นเลขใหม่คือสิบนะคะ สิบสามารถลบสี่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะสิบมันมากกว่าสี่นะคะ มีอยู่สิบลบออกไปสี่เหลือเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 เหลือหกนะคะ เพราะฉะนั้นสิบลบสี่เหลือหก ต่อมาค่ะ สองในหลักสิบไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะ เป็นยี่สิบหกนะคะ ดังนั้น สามสิบลบสี่เท่ากับยี่สิบหก อ่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ สี่สิบสามลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ สี่ตั้งอยู่ในหลักสิบ สามอยู่ในหลักหน่วย และห้าก็ตั้งอยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นนำมาลบกันค่ะ อ่า สามในหลักหน่วยลบกับห้าในหลักสิบ สาม เด็กๆต้องถามตัวเองว่า สามลบห้าได้หรือไม่ มีอยู่สาม แล้วเอาออกไปห้าได้หรือไม่ อ่ะ เรามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆอยากลบออกไปห้า มันลบไม่ได้นะคะ มันมีแค่สาม มันลบออกไปห้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันมีไม่พอ เด็กๆต้องไปยืมตัวข้างหน้าเขา ยืมมาเท่าไหร่ล่ะ เวลายืมให้ยืมมาแค่หนึ่งนะคะ อ่ะ ยืมในหลักสิบนะคะ มาหนึ่ง อ่ะ ยืมมาหนึ่งสิบเนาะ คือหนึ่งนั่นแหละ หนึ่งกับสามได้เลขใหม่คือสิบสามนะคะ ได้เลขใหม่คือสิบสามนะคะ ทีนี้สี่นะคะ ตอนแรกมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ มีอยู่สี่ ถูกยืมไปหนึ่งนะคะ ถูกยืมไปหนึ่ง ลบออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ สี่ ถูกยืมไปหนึ่ง เหลือ หนึ่ง สอง สาม เหลือสามนะคะ เหลือสาม อ่ะ ต่อมานะคะ ได้หลักหน่วยใหม่และหลักหน่วยกลายเป็น สิบสาม สิบสาม สามารถลบกับห้าได้ เพราะว่า สิบสาม มันมากกว่าห้า อ่ะ กำปั้นนิ้วเลยค่ะ นับเลขน้อยไปหาเลขมาก นับห้าไปหา สิบสาม กำปั้นนิ้วเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไอ้ที่คุณครูขีดนี่คือแทนจำนวนนิ้วมือของเด็กๆนะคะ เด็กๆกำปั้นนิ้วแล้วก็เวลานับก็ เอ่อ กระดกนิ้วขึ้นมานะคะ นับครั้งที่หนึ่งก็หนึ่งนิ้วเนาะ อันนี้คือวิธีการลบเบสิกเบื้องต้นที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ อ่ะ ลบแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย สิบสามลบห้าเหลือเท่าไหร่ นับนิ้วที่เหลือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สิบสามลบห้าเท่ากับแปด อ่ะ ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เอ่อ ขอโทษค่ะ หลักสิบ สาม ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะ ข้อนี้ตอบ สามสิบแปด อ่ะ มาดูต่อค่ะ ข้อที่สาม ห้าสิบลบหกเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำตั้งเลยนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกัน เริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนเนาะ ศูนย์ลบหกได้หรือไม่ อ่า ถามตัวเองเลย ศูนย์ลบหกได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมันมีไม่พอก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้าเขา คือยืมเลขห้ามา อ่ะ ยืมเลขห้ามาแค่หนึ่งนะคะ หนึ่งสิบ หนึ่งกับศูนย์กลายเป็นสิบนะคะ ได้เลขใหม่ ห้า ในที่นี้นะคะ ถูกยืมไปหนึ่ง อาชูมาห้านิ้ว แล้วหักไปหนึ่งนิ้ว เพราะถูกยืมไปเหลือสี่นะคะ ห้า ถูกยืมไปหนึ่ง เหลือสี่ อ่ะ ทีนี้สิบลบหกได้แล้ว เพราะสิบมันมากกว่าหก อ่ะ ลบเลยค่ะ สิบลบหกได้เท่าไหร่ อ่า ได้สี่นะคะ หลักสิบ สี่ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาก็เป็น สี่สิบสี่ นะคะ ข้อนี้ อ่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสองลบเจ็ดนะคะ ยี่สิบสองลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ถามตัวเองเลยค่ะ สองลบเจ็ดได้หรือไม่ อ่า สองลบเจ็ดไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะมันน้อยกว่าเจ็ด เพราะฉะนั้นต้องไปยืมตัวข้างหน้าเขานะคะ ยืมมาเท่าไหร่ เวลายืม ยืมมาแค่หนึ่งนะคะ หนึ่งกับสองได้เลขใหม่คือ สิบสอง นะคะ เลขเก่าก็ตัดทิ้งไปเลย อ่ะ สองในหลักสิบตรงนี้ ถูกยืมไปหนึ่งนะคะ ชูมาสองนิ้วก่อน เด็กๆชูเลยค่ะ ชูมาสองนิ้วแล้วหักไปหนึ่งนิ้วเหลือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสิบจะเหลือแค่หนึ่งนะคะ อ่ะ มาลบกันค่ะ สิบสองลบเจ็ดได้เท่าไหร่ นับเลย นับเลขน้อยไปหาเลขมาก นับเจ็ดไปหาสิบสอง เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้านะคะ เจ็ด สิบสองลบเจ็ดเท่ากับห้า หนึ่ง ไม่มีตัวลบดึงลงมาค่ะ ข้อนี้ตอบ สิบห้า นะคะ อ่ะ ต่อไป เก้าสิบลบสาม อ่ะ เด็กๆก็เขียน เก้าสิบ และเขียน สาม ให้ตรงหลักนะคะ เก้าสิบลบสาม อ่ะ เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ลบสาม ได้หรือไม่ อ่ะ ศูนย์ลบสาม ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันน้อยกว่า มันก็เลยต้องไปยืมตัวข้างหน้าเขา เวลายืมมา ยืมมาแค่หนึ่งนะคะ ยืมมาหนึ่ง ทีนี้หนึ่งกับศูนย์กลายเป็นสิบนะคะ ข้อนี้ได้สิบ อ่ะ ทีนี้เก้า เด็กๆลองชูมาเก้านิ้ว เก้า ถูกยืมไปหนึ่ง เก้าลบออกไปหนึ่งเหลือแปดนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหลักหน่วยค่ะ สิบลบสามได้แล้ว เพราะอะไร เพราะมันมากกว่า เพราะฉะนั้นลบเลยค่ะ สิบลบสามเหลือเจ็ดนะคะ หลักสิบ แปด ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะ ตอบ แปดสิบเจ็ด นะคะ ตอบ แปดสิบเจ็ด อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ หกสิบสี่ ลบด้วยเก้านะคะ หกสิบสี่ ลบด้วยเก้า อ่ะ สี่ลบเก้าได้หรือไม่ อ่า สี่ลบเก้าไม่ได้นะคะ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นลบไม่ได้เราก็ต้องไปขอยืมนะคะ ขอยืมตัวข้างหน้ามา หนึ่ง หนึ่งกับสี่กลายเป็น สิบสี่ นะคะ ได้เลขใหม่มาแล้ว หลักสิบตรงนี้ หก ถูกยืมไป หนึ่ง ชูมา หก นิ้วลูก แล้วลบออกไป หนึ่ง เหลือ ห้า นะคะ อ่ะ เหลือ ห้า เพราะฉะนั้นได้เลขใหม่แล้วนำมาลบกันเลยค่ะ เอา สิบสี่ ลบเก้า ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้ ห้า นะคะ สิบสี่ ลบเก้า ได้ ห้า ก็นับ เก้า ไปหา สิบสี่ ก็ได้นะคะ ต่อมา ห้า ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา ข้อนี้ตอบ ห้าสิบห้า นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาดูกันต่อค่ะ ข้อสองนะคะ หาผลลบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ เอ่อ เฉลยให้สองข้อ แล้วอีกสองข้อที่เหลือเด็กๆลองไปทำเองนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ศูนย์ในหลักหน่วย อ่ะ ดูโจทย์ก่อน สี่สิบ ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเลขให้ตรงกันเนาะ หลักหน่วย หลักสิบนะคะ อ่ะ เริ่มลบเลยค่ะ ศูนย์ ลบแปด ได้หรือไม่ อ่ะ ไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะศูนย์มันน้อยกว่าแปดนะคะ มันมีไม่พอ มันน้อยกว่าเราก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้า คือยืมเลขสี่มา ยืมมาแค่หนึ่งนะคะ กลายเป็นสิบนะคะ สี่ถูกยืมไปหนึ่ง ชูมาสี่นิ้วลูก แล้วหักออกไปหนึ่งนิ้ว สี่ถูกยืมไปหนึ่ง หรือลบไปหนึ่งก็เหลือสามนะคะ อ่ะ ทีนี้ได้เลขใหม่แล้ว สิบลบแปดได้แล้ว เพราะมันมากกว่า สิบลบแปดได้เท่าไหร่เอ่ยลูก อ่า ได้สองนะคะ มาดูหลักสิบ เลขใหม่คือสาม สาม นำสามมาลบกับสองค่ะ สามลบสองเหลือหนึ่ง ข้อนี้ตอบสิบสองนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ข้อถัดไป ห้าสิบสี่ลบสามสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบสี่ลบสามสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ มาดูตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ อ่ะ มาดูหลักหน่วยก่อนลูก ลบจากหลักหน่วย สี่ลบเก้าได้หรือไม่ ถามตัวเองแบบนี้ทุกครั้งนะคะ สี่ลบเก้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขอยืมตัวข้างหน้ามา หนึ่ง นะคะ หนึ่งกับสี่กลายเป็น สิบสี่ นะคะ ห้า ในหลักสิบ อ่ะ ชูมา ห้า นิ้ว ห้า ถูกยืมไป หนึ่ง หักไป หนึ่ง นิ้วลูกเหลือ สี่ นะคะ เด็กๆต้องฝึกทำตามครูป๊อปด้วยนะลูก เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันตัวต่อตัว ไม่ได้เจอหน้านะคะ เห็นแค่แบบวิดีโอ เพราะฉะนั้นต้องฝึกทำตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน อ่ะ ห้า ถูกยืมไป หนึ่ง ก็เหลือ สี่ นะคะ จากนั้นลบเลยค่ะ สิบสี่ ลบเก้า ได้แล้ว เพราะมันมากกว่า สิบสี่ ลบเก้า ได้เท่าไหร่ อ่า ได้ ห้า นะคะ ต่อมาหลักสิบ สี่ ลบสาม ได้ หนึ่ง ข้อนี้ตอบ สิบห้า <coughs> ที่เหลือนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ ฝากผู้ปกครองคอยดูเด็กๆด้วยนะคะว่าทำได้หรือไม่นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูงานในชั่วโมงนี้หลังจากเสร็จอันนี้แล้วนะคะ ให้ไปทำใบงานต่อที่เด็กๆเหลืออีกสองใบนะคะ อ่ะ ทำใบงานต่ออีกสองใบคือใบนี้กับใบสุดท้ายนะคะ แล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ ใกล้สอบแล้วเด็กๆ อ่า อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สอบถึงเรื่องการลบเนี่ยแหละค่ะ เนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกชั่วโมงหน้าชั่วโมงสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ